ครับส.สมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับวันนี้นะครับผมก็ถือโอกาสมารีวิวรถนะครับแล้วก็มาแจ้งนะครับสำหรับร้านค้าที่กำลังคิดจะเปลี่ยนล้อเจ้า Honda CRV ตัวใหม่นะครับตัว RS ตัวท็อปตัวนี้นะครับตัวเจ้าปัญหานะครับสำหรับคันนี้นะครับเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าตัว RS เนี่ยเขาให้มาเป็นรูน็อตนะครับเป็น5รู120นะครับลูกค้าเลือกมาเปลี่ยนล้อนะครับทางร้านเนี่ยก็จัดสเปคให้เรียบร้อยเลยนะครับเป็น5รู120นะครับแต่ว่านะครับคันนี้ก็เล่นผมไปแล้วเหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งเลยนะครับสำหรับ ร้านค้าที่คิดว่าจะเปลี่ยนล้อรุ่นนี้นะครับแนะนำให้เตรียมไว้อีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นเรื่องของ น็อตล้อนะครับทำไมล่ะครับน็อตล้อเจ้าตัวนี้นะครับ CRV นะครับเดิมๆมาเป็นตัว เบอร์ 22 นะครับซึ่งค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับ เจ้าตัวล้อตัวเนี้ยล้อนี้นะครับ บล็อกเนี่ยที่สามารถเข้าได้นะผมคิดว่าน่าจะเต็มที่ก็คือเบอร์ 21 นะครับที่ผมได้ลองกันนะซึ่งถ้าเขามาเป็นเบอร์ 21 เนี่ยก็คือสามารถใส่ได้เลยแต่ว่ามันก็จะฟิตๆหน่อยนะครับผมก็แบบคิดเผื่อระยะยาวนะครับเพื่อให้ลูกค้าใช้งานง่ายๆนะครับก็เลย สั่งเป็นน็อตเบอร์ 19 มาให้และที่สำคัญนะครับอีกหนึ่งจุดเลยนะครับน็อตนะครับเขาเป็นเกลียวใหญ่นะครับหรือเกลียวเดียวกับพวก Toyota Majesty นะครับหรือ All New Commuter นะครับหรือเรียกง่ายๆเลยก็คือเกลียวเดียวกับ รถเพลาลอยนะครับเบอร์เกลียวจะเป็นเบอร์10M14 นะครับคูณ 1.5 นะครับเกลียวน็อตนะ ก็ค่อนข้างจะหาน็อตยากนะครับผมก็เลือกเป็นน็อตเบอร์ 19 มาเลยนะครับทำให้ขันได้ง่ายเลยครับบล็อกเบอร์ 19 เนาะเข้าง่ายๆนะครับสำหรับ รูล้อนี้เนาะถ้าเกิดเป็นเบอร์ 21 ผมว่ามันก็ยังแบบ มันได้นะแต่ว่าแบบมันยากนะครับเวลาเราแบบ ใช้งานเรื่อง maintenance อะไรครับล้อจะได้ไม่เป็นรอยด้วยครับเวลาเราขันเนาะ โอเค เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยเนาะสำหรับรถคันนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็น ล้อนี้นะครับ บางคนก็เรียกว่า misano นะบางคนก็เรียก misano นะครับแต่ผมขอเรียกเป็น misano แล้วกันเนาะเป็นสำเนียงแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับเป็นขอบ 19 นะครับหน้ากว้าง 8.5 หลังกว้าง 9.5 นะครับล้อหน้า off 35 ล้อหลัง off 40 นะครับคันนี้ใส่กับยางเดิมนะครับยางเดิมติดรถเป็นขอบ 19 เลยนะครับ เป็นตัว Michelin Sport นะครับเป็นตัว Latitude Sport 3 นะครับไซส์เป็น 235/55 R19 นะครับไซส์เดิมโรงงานเลยมาแบบนี้ ลูกค้าก็แบบเสียดายยางเนาะยางที่ให้มาเนี่ยเรียกว่า แพงเลยครับ เรียกว่าแพงเลยนะครับเพราะว่ายางตัวนี้น่าจะราคาสูงมากนะครับถ้าเราไปเบิกใหม่เนี่ยคิดว่า น่าจะ แตะหลักหมื่นนะต่อเส้นนะอย่างน้อยนะ ก็เสียดายเนาะตีไปยาง4เส้น40,000ถ้าไปเบิกใหม่เนี่ยก็เสียดายแย่เลยนะครับก็เลยใส่เป็นยางเดิมนะครับยางเดิมให้มาสวยแล้วนะครับเป็นขอบ 19 เนาะ ลูกค้าก็เลือกใส่เป็นล้อแม็กขอบ 19 นะครับก็คือจบเลย เปลี่ยนล้อนะครับเปลี่ยนน็อตนะครับจบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Honda CRV RS นะครับ ก็ร้านไทยที่คิดจะเปลี่ยนล้อตัวนี้นะครับก็แนะนำนะครับเอาคลิปผมไปเป็นวิทยาทานได้นะครับรถเป็น5รู120เนี่ยน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวท็อป Honda CRV นะครับตัว RS นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือน็อตนะครับ แนะนำให้เตรียมไว้เลยนะครับน็อตนะครับเกลียว M14 คูณ 1.5 นะครับหรือเกลียวเดียวกับเพลาลอยนะแต่ว่าแนะนำเป็นเบอร์ 19 นะครับกำลังดีนะครับหรือว่าถ้าใครมี 17 ก็ได้นะดีเลยแต่ว่าอย่างน้อยๆ 19 นะครับดีมากโอเคครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับร้านส.สมบูรณ์นะครับเรามี 2 สาขานะครับมีโคราชและสมุทรปราการนะครับสาขาโคราชนะครับเบอร์โทรผมเลยนะครับ 061479นะครับ8290นะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับกับเจ้า CRV RS ตัวนี้นะครับ ตัว 2023 นะครับ สวัสดีครับ